สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาตามต่อนะครับกับสูตรเลือกคู่คี่หลัก10บนนะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลัก10บน ตามที่เราใช้ก็จะมีอยู่3สูตรนะครับ3สูตรเรามาเทียบดูถ้า สูตร ทั้ง3สูตรไม่ตรงกันเราก็ใช้วิธีเลือกเอา2ใน3นะครับ ที่ผ่านมาก็ถือว่าได้ผลนะครับยังเข้ามาต่อเนื่องนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ รับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับทั้ง3สูตรนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ สูตรที่1นะครับ อันนี้สูตรที่1นะครับมีอยู่3สูตรนะครับสูตรที่2อันนี้สูตรที่3นะครับ สูตรที่1สูตรที่2นี่ลงพร้อมกันนะครับ เข้ามา พร้อมกันจากงวดที่ออก308ส่วนสูตรที่3เข้ามาทีหลัง1งวดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับคร่าวๆนะครับอันนี้จะเป็นเทียบ ชนเทียบตัวอย่างให้ดูนะครับ งวดแรกนี่ทั้ง2สูตรได้เลขคู่นะครับทั้ง2สูตรได้เลขคู่เหมือนกันนะครับผลรางวัลที่ออก308นะครับเลข0นะครับเลข0เป็นเลขคู่นะครับเข้ามานะครับ ทั้ง2สูตรนะครับตรงกัน งวดที่2นะครับทั้ง3สูตรนะครับได้เลขคี่เหมือนกันนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับ597นะครับหลัก10คือเลข9นะครับ เลข7เลข7เป็นเลขคี่นะครับเลข1เป็นเลขคี่นะครับเข้ามาทั้ง3สูตรนะครับ งวดต่อมาได้เลขคู่เหมือนกันนะครับออก905นะครับเลข0เป็นเลขคู่นะครับ ก็เข้ามาทั้ง3สูตรนะครับ งวดต่อมาได้เลขคู่เหมือนกันนะครับออก867นะครับเลข6เป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ ได้เลข1ได้เลข5ได้เลข1นะครับเป็นเลขคี่ทั้ง3สูตรนะครับอันนี้ตรงกันนะครับ ผลรางวัลที่ออก618นะครับเลข1นะครับหลัก10เป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ7สูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข3สูตรที่3ได้เลข1นะครับทั้ง3สูตรเป็นเลขคี่เหมือนกันนะครับออก919นะครับ หลัก10คือเลขคี่นะครับเข้ามาทั้ง3สูตรงวดต่อมานะครับได้เลข8ได้เลข8ได้เลข2เป็นเลขคู่เหมือนกันทั้ง3สูตรนะครับออก6 4 2นะครับหลัก10คือเลข4นะครับ เป็นเลขคู่นะครับเข้ามาเหมือนกันทั้ง3สูตรนะครับได้เลขคู่เหมือนกัน งวดต่อมานะครับสูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข3สูตรที่3ได้เลข0นะครับ เนี่ยงวดนี้มีการขัดกันนะครับ ได้เลข3 2สูตรก็คือได้เลขคี่2สูตรได้เลขคู่1สูตรนะครับผลรางวัลที่ออก012นะครับ หลัก10นะครับคือเลข1นะครับเป็นเลขคี่นะครับ ทีนี้เราวิธีการของเราก็คือ เมื่อมันไม่ชนกันทั้ง3สูตรเราก็ดูว่า เลือกเอา2ใน3นะครับจากจำนวนมากกว่านะครับ ก็เข้ามาตามสูตรนะครับสูตรนี้ผิดนะครับเข้ามาที่เลขคี่นะครับ งวดต่อมานะครับงวดนี้ได้เลขคี่เหมือนกันนะครับออก195นะครับหลัก10คือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ สูตรที่1ได้เลข7นะครับสูตรที่2ได้เลข4สูตรที่3ได้เลข0นะครับงวดนี้ก็มีความขัดแย้งกันนะครับ ได้เลขคี่1สูตรแล้วก็ได้เลขคู่2สูตรผลรางวัลที่ออก807นะครับ หลัก10คือเลข0นะครับเป็นเลขคู่นะครับก็เข้ามาในจำนวน2สูตรนะครับสูตรนี้ผิดนะครับ ของงวดที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับผม สูตรที่1ได้เลขคี่นะครับได้เลข5สูตรที่2ได้เลขคู่สูตรที่3ได้เลข9เป็นเลขคี่ ผลรางวัลที่ออกนะครับ417นะครับเลข1หลัก10เป็นเลขคี่นะครับก็เข้ามาตาม สูตรที่2ใน3นะครับส่วนเลขคู่ผิดนะครับถ้างวดไหนมัน มีความขัดแย้งกันมันก็จะมี2สูตรหนึ่งได้คู่หรือคี่หรือว่าอีก1สูตรได้คู่หรือคี่นะครับ เราก็ใช้วิธีนี้นะครับก็ได้ผลมาอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับของงวดต่อไปนะครับ เรามาดูสูตรที่1นะครับ สูตรนี้เข้ามานะครับ038นะครับงวดแรกที่ลงนะครับของสูตรนี้16พฤษภาคมนะครับ12 3 4นะครับแต่สูตรนี้ งวดนี้ผิดนะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมา 4 1 7นะครับเข้ามานะครับเลขคี่นะครับหลัก 10 บนนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ สูตรที่1นะครับตำแหน่งของสูตร หลัก 10 หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2บวกหลัก 10 เลขท้ายครั้งที่1 10 หน่วยหน้าครั้งที่2นะครับเลข4เลข2เลข0บวกกันแล้วได้เลข6นะครับเป็นเลขคู่นะครับ16กค65นะครับ เอามารอลุ้นนะครับว่า หลัก10บนนะครับงวดนี้จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ก็ จากงวดเดียวกันนะครับสูตรที่2เข้ามายังไม่หลุดนะครับงวดแรกที่ลงก็16 พฤษภาคมเหมือนกันนะครับลงพร้อมกันนะครับ ลงพร้อมกันยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วคืองวดที่หลุดนะครับ ที่เราลงไว้นะครับได้เลข2นะครับผลรางวัลที่ออก4 1 7นะครับ หลัก10คือเลข1นะครับผิดนะครับ ก็คือตามนี้นะครับ สูตรที่1นะครับได้เลข5สูตรที่2ของงวดที่แล้วนะครับได้เลข2ผิดนะครับสูตรนี้ผิด ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับบวกกันแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่1หลักแสนก็คือเลข9นะครับ หลักหมื่นเลข8หลักพัน เลข1 10ท้ายครั้งที่1คือเลข0 9บวก8เป็น17 17บวก1เป็น18นะครับได้เลข8นะครับเป็นเลขคู่นะครับ2สูตรแล้วนะครับได้เลขคู่16 กค65นะครับ เรามารอลุ้นนะครับว่าหลัก10บนนะครับจะเป็นเลขคู่หรือเปล่านะครับ ก็เห็น2สูตรได้เลขคู่ตรงกันก็สรุปได้ว่างวดนี้เป็นเลขคู่ เน้นไปที่เลขคู่นะครับ สูตรแรกได้เลข6สูตรนี้ได้เลข8นะครับเรามาดูสูตรที่3นะครับ เดี๋ยวลงไว้ก่อนนะครับ สูตรที่1สูตรที่1ได้เลข6นะครับงวดนี้สูตรที่2ได้เลข8มาดูสูตรที่3นะครับ สูตรที่3สูตรนี้ลงงวดแรก16มิถุนายนนะครับ เข้ามา2งวดล่าสุดนะครับ ผลรางวัลที่ออกอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับได้เลข9 4 1 7นะครับ เลขคี่นะครับหลัก10ตำแหน่งของสูตรนะครับสถิติสูตรนี้มีผิด1งวดนะครับ ตำแหน่งของสูตรที่3นะครับ หลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 10 หน่วยหน้าครั้งที่1เลข8เลข7หน่วยท้ายครั้งที่2เลข2บวกกันแล้วได้17นะครับเป็นเลขคี่นะครับสูตรนี้16กค เรามารอลุ้นนะครับหลัก10นะครับ หลัก10บนจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับทีนี้หลักการนะครับมันมีความขัดแย้งกันทั้ง3สูตร เราก็มาเลือกเอาตาม หลักการของเรานะครับก็คือเลือกเอา2ใน3นะครับสูตรที่3ได้เลข7นะครับเป็นเลขคี่นะครับก็จะมีเลขคู่อยู่2สูตรนะครับ6กับ8อันนี้ แต่ก็ ไม่ใช่ว่า 100% นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูเลขคี่ถ้ามันเด่นนะครับในหลักเราก็ ไม่ต้องทิ้งนะครับแต่ว่า เป็นตัวรองไปนะครับถ้าจะเน้นก็เน้นไปที่เลขคู่ไปอันนี้ตามหลักนะครับ ทั้ง3สูตรนะครับ16กคเรามารอลุ้นว่า หลัก 10 บนนะครับจะเป็นเลข คู่หรือเปล่านะครับเน้นไปที่เลขคู่นะครับเลขคู่2สูตรได้เลขคู่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับตามสถิติมันก็โอเคนะครับก็ผ่านนะครับอย่างงวดที่ผ่านมาได้เลขคี่2สูตรเลขคู่1สูตรนะครับก็เข้ามาตามสถิตินะครับ ก็คือมาตามเลขคี่นะครับ2สูตร อย่างงวดนี้ก็ได้เลขคี่1สูตรเลขคู่2สูตรนะครับก็เข้ามาที่เลขคู่นะครับตามหลักสถิติอยู่นะครับ งวดนี้เหมือนกันนะครับที่มีสูตรผิดนะครับถ้ามีสูตรผิดก็คือทั้ง3สูตรไม่ตรงกันนะครับ ได้เลขคี่2สูตรเลขคู่1สูตรผลที่ออกก็มาเลขคี่นะครับก็ตามสูตรนะครับงวดนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขคู่2สูตรเลขคี่1สูตรเราก็เน้นไปที่2ใน3นะครับเลขคู่นะครับงวดนี้ ตัวเน้นนะครับส่วนเลขคี่เราก็ เป็นตัวรองไปนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับในงวดนี้ ถึงความน่าจะเป็นนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรอีกหรือไม่ ก็ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเองนะครับผม ตัวผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหน ก็คิดหาวิธีหาแนวทางมาฝากกันเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ